ถึงแล้ววัฒนาเมาน์เทนแคมป์ โอ้เย็นเหมือนกันนะเนี่ย
เย็นพี่
ลมดี
ตรงนี้
ลมแรงไหมครับกลางคืน
มันก็ไม่ค่อยแรงเลยพี่แต่เย็นครับ
ตรงนี้มีคนเหมาอะค่ะร้านนี้ได้
หนาว หนาวเลย
โอ้เหมาเลยเหรอ
ไอ้มาเลยครับ
ตรงนี้เข้ามากี่โมง
เรียนมาใช่พี่
พวก อันนี้เพิ่งมาหมดเลยใช่ไหมครับผม
ใช่พี่
เห็นไหม สาย
ส่วนที่เหลือ200เดี๋ยวเก็บตอนเย็นนะคะ
เออโอเคได้ โอ้ลมดี กลางคืนกี่องศาครับเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ เย็นเลยพี่น่าจะเย็นมากเลยครับมันก็ พอ
ต้องใส่เสื้อกันหนาวไหม ไม่ถึงกับขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นเลยพี่มันก็เย็นเลยพี่
โอเค
อากาศเย็นเลยพี่ยมอากาศดีเลยพี่ตรงกลางคืนเนี่ย
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่ะ
ที่มีกี่เต็นท์เดียวเลยพี่
อะไรครับผมเต็นท์เดียวครับเต็นท์เดียว
ที่เต็นท์เดียวใช่ไหมครับ อ๋อ มันจะมีโซนหนึ่งพี่ ที่วาง
อ๋อไปตรงนั้น
ครับผมตรงนี้แค่นี้ก็นู่น
อ๋อ ไอ้ตรงนี้เหมาหมดแล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้เขาเมาแล้ว
อันนี้ไปแล้วใช่ไหม
อันนู้นพี่ร้านซีเขาเมาแล้วพี่
อ๋อ
พี่ก็เดินไปข้างในเขาเมาแล้ว
ข้างล่างนี่ได้
งั้นได้พี่
ข้างบนนี่ล่ะมีหมดแล้วใช่ไหม
อันนี้เคยจองไว้แล้วครับ
งั้นก็ต้องไปข้างล่าง
แล้วก็มีช่องนี้พี่ มีช่องนี้ยัง
อ๋อตรงนี้มีคนเอาแล้วเหลือจะเหลือก็เหลือช่องนี้ ตรงนี้ได้ แดดมาเต็ม ตรงไหนที่ใกล้เคียงความร่มบ้างได้มั่ง
อ๋อเนี่ยพี่อันนี้เราก็นู่นแล้วครับ
พระอาทิตย์ตกทางไหนขึ้นทางนี้
ขึ้นทางนี้พี่
อ๋อ
อันนี้ได้ตกนู่นนะพี่
พี่โอเดินไปร้านข้างล่างเถอะ ตรงนี้มุมมันไม่เห็นอยู่ทางนั้น
อ๋อนี่ทิศเหนือที่เนี่ย อันนี้หันไปเหนือตะวันออก
นี่ตัวน้อย
ตะวันตกทางนี้
ตรงนี้
อ๋ออันนี้คือตะวันตก
สอง
ตรงนี้คือตกตะวันตกอ๋อก็คือมุมเห็นวิวเลย
ตรงนี้พอดีเลยที่ร้านเมา พอร้าน
แม่เสียดายมาช้าไป
มันก็มันจะมีร้านหินด้วยร้านหิน
ข้างล่างนี่มีไหมหรือเหมาไปแล้ว
มาไปแล้วพี่
ผม ถ้าผมจะขอเปลี่ยนวันได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะพี่
ต้องระบุไหมหรือยังไง
อ๋อจะเลื่อนไปเหรอ
ผมจะกลับเลย
อ๋อ ไม่โอเคค่ะ
ไม่โอเคผมไม่มันเหมือนพอดีจุดที่ผมอยากจะอยู่มัน
มันไม่ได้อ๋อ
ไม่มีใช่ครับใช่
ค่ะเข้าใจ
ขอบคุณมากเลย
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
โอ้ทำงานดีครับหาเงินมากางเต็นท์ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมทักเข้ามาว่าผมขอเปลี่ยนเป็นวันไหนแล้วกัน
ได้ค่ะไม่เป็นไร
ขอบคุณมากๆนะครับ ครับผมครับครับ ไปเขาอนุได้เลยเขาบอกไม่มีปัญหาก็เดี๋ยวพี่โอ
แต่เขาไม่คืนมาจำ
ไม่พี่บอกว่าเดี๋ยวผมมาใหม่เดี๋ยวผมนัดอีกทีว่าจะมาใหม่ไม่มีปัญหาค่ะเดี๋ยวพี่โอทักเข้าไปในเพจเขาโอเค
โอเคโอเคเอาดีดี
ตืด มา เชิญ เดี๋ยวไม่มี กาแฟกินแล้วเดี๋ยวจะ หงุดหงิด มา
สวัสดีค่ะ เอาคาปูเย็นหวานน้อยค่ะ คาปูชิโน่เย็นหวานน้อยนะคะ
นี่ตรงนี้เป็นพูลวิลล่า
เป็นพูลวิลล่า ใช่ค่ะ
โอ้น่ารักจัง
เป็นพูลวิลล่าสำหรับน้องหมาค่ะ
อ๋อ
เขา ทำเป็น pet friendly ค่ะ
คืนเท่าไหร่ครับ
มีถ้าตัวพูลวิลล่าค่ะนะ สิ้นเดือนตุลาเนี่ยนะคะถ้านอน8 คน 8,500ค่ะ
อือ
เพราะพูลวิลล่าเราได้8ท่าน max สุดได้10คนใช่ค่ะ ก็มันจะมีวิลล่าเดี่ยวค่ะวิลล่าเดี่ยวจะมีตั้งแต่ราคา1,200ถึง1,800ค่ะ
อ๋อ
ตัวนั้นเป็นระดับพอไหว
1,200 ถึง 1,800โอเคน่ารักจัง
จะเป็นที่พักแบบ pet friendly อะค่ะคือเอาน้องหมาน้องแมวเข้ามาได้
เฮ้ยก๊อฟดูเดิน มีทางเดินไอ้อย่างนี้พักแบบ2 คนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะตัวนั้นพักของ2คนค่ะเป็นกระโจมค่ะเรียกว่ามองโกแคมป์ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าอย่างนั้น1,800ค่ะ
อ๋อ 1,800
ใช่ค่ะ
ที่นี่มีอาหารเช้ามีอะไรไหมฮะ
มีเป็นโปรโมชั่นให้ถ่ายรูปเช็คอินค่ะได้อาหารเช้าฟรี
อ๋อ
ตรงนี้น่ารัก แต่ก็มีลมนะเนี่ยอากาศเย็นไหมคะเนี่ย
เริ่มเย็นแล้วค่ะตอนเช้าแต่ว่าช่วงกลางวันก็ยังร้อนอยู่
เริ่มเย็นแล้ว อืม
แต่ว่าถ้าช่วงเข้าหน้าเดือนพฤศจิกายนน่าจะเย็นอยู่ใช่
อืม
ฝนหยุดไปแล้วมั้งช่วงนี้ฝนตกไหม
ฝนหยุดแล้วค่ะใช่แต่ว่าก็อาจจะมีอีกค่ะเพราะที่นี่มันชอบหลงมาก
อืม <laughs> ห้องน้ำมีไหมครับเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำเนี่ยค่ะลูกค้าเดินเดินตามทาง
ก็ไปห้องน้ำไหม
สะพานไปได้เลยค่ะแล้วห้องน้ำจะอยู่กลมๆอะค่ะเห็นไหมคะที่เป็นไม้ไผ่กลมๆ
พี่ปวดฉี่ อ๋ออันนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะขึ้นไปดูได้นะคะ
อ๋อข้างๆได้จ้ะได้เดี๋ยวกลับมาเอาครับ
ได้ค่ะ
ไปห้องน้ำหน่อย เฮ้ยได้เที่ยวคาเฟ่เฉยเลย
เขาตัดมาอะไร
เฮ้ยบรรยากาศดี
หนูชอบพี่โอหนูชอบความเป็นเคาน์เตอร์
ว้าว
เอ้ยพี่โอทำอย่างเงี้ยเป็นบ้านแบบเขาเรียกอะไรนะอยู่ทุ่งนา
เฮ้ยน่ารักนะอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพูลวิลล่า
เพ เพชร friendly
Pet friendly ก็คือพูลวิลล่าที่แบบว่าให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้เนาะอ๋อ
ให้น้องหมา
เดี๋ยวนี่เดิน
เดินตามทางเดินมาตรงนี้ไม่ถูกไงวะเนี่ย
เฮ้ยจริงป่ะ ทางตันแล้วเหรอ อุ้ยปะโถเอ้ยเฮ้ยเธอเดินนี่เดินตัดขึ้นนี่ได้มีทางเดิน เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ก๊อฟนี่ไงห้องน้ำเองอะ Please clean up after your dog
อ๋อโอเคไป เข้า
อ๋อ
อุ้ยพี่โอเปียก
ก็คือเป็น คาเฟ่สำหรับคนรักสัตว์ โอ้น่ารักจัง
เขาทำบ้านน่ารักดี
เออน่ารักพี่โอว่าพื้นที่กอล์ฟหรือแม้แต่ในร้านเมื่อกี้น่ารักเลยนะ กำลังดีไม่ได้ใหญ่ ไม่ไอ้นี่ไปอ๋อในห้องน้ำกลมๆ
แล้วเราเดินลงไป
โอ้บ้านนี้น่ารักจัง อันนี้หลังละ1,800
มีห้องน้ำในตัว
1,800 1,800
มีห้องน้ำในตัว บ้านมังโก
เฮ้ยมีแอร์นี่หว่าเธอ นี่มีแอร์ 1,800ก็โอเคนะ โอ้ยเกือบได้เรื่องไหมล่ะ
หนูชอบหญ้าเนี้ยมันมีดอกไม้ด้วย
เหมือนใบเหรียญเลย ไปเข้าห้องน้ำกัน ไป ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ
ตรงนี้เหรอคะ
หมายถึงสถานเรียกว่าเป็นเขตหรืออะไรพวกนี้ครับผม
โป่งตะลองค่ะน่าจะขึ้นที่โป่งตะลอง
โป่งกาลอง
โป่งตาลองตาลอง
โป่งตาลอง
อ๋อโป่งตาลอง
เป็นตำบลเหรอคะ
มันเป็นตำบลค่ะใช่
แล้วอำเภออะไรเอ่ย
อำเภอตรงนี้น่าจะขึ้นปากช่องมั้งคะ
ปากช่องเหรอ
อ๋อเป็น
ไม่มั่นใจว่ามันเพราะว่าที่เนี่ยมันคาบเกี่ยวกันไปหมดจนงงไปหมดแล้วมันมี
อืมมัน
อืม
เพราะตรงเนี้ยมันไปนี่มันก็จะมีซับสำราญวังกระทะมีอะไรของ
อ๋อตอนแรกเข้าใจว่าเป็นวังน้ำเขียว
อืม ใช่ผมเข้าใจเป็น
ใช่
เหมือนเราเลยหลุดออกจากวัง
วังน้ำเขียว
อ๋อไอ้
น้ำเขียวมาแล้ว
อืม
ฝั่งนี้อยู่โป่งตะลองใช่ค่ะเวิร์กเนี่ยจะน่าจะเรียกโป่งตะลองหมด
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะเป็นแถวนี้ก็ประมาณเป็นอะไรปากช่องเอ้ยปากช่องอะไรนะ ใช่ไหมปากช่องใช่ไหมครับผม
ปากช่อง
ปากช่องปากช่อง
โอเค
ปากช่องขึ้น
โอเค
โอเค
ปากช่องได้ค่ะ
ได้
โอเคครับผม
ค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะ
จ้ะ จ้ะ ไป
ลองค่ะ
เรากลับมาปากช่องกันแล้ว
อะไรนะคะ
ถามเส้นทางไปที่แคมป์อะค่ะตอนนี้
โอเคค่ะตอนนี้
ตอนตอน
ที่ไหนคะ
ตอนนี้หนูอยู่ตรงแถว
เป็นถนนนะครับเส้นที่กำลังจะถึงสวนลุงโชคอะครับผมอีก3 กิโลอะครับ
ไอ้ตอนนี้คือวิ่งเข้ามาก็คือถ้าวิ่งตรงไปคือเขาใหญ่ถูกไหมคะ
ถ้าวิ่งตรงจะไปเป็นเขาใหญ่ไหม
ให้พี่ส่งแผนที่ให้ไหม
เดี๋ยว คือประเด็นคือผม search ในนี้แล้วเหมือนเมื่อกี้เขาพาผมเข้าไปในไร่ข้าวโพดแล้วทีหนึ่งนะครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่ายังไงเดี๋ยวนะตอนนี้ผมอยู่บนถนนถ้าเกิดผมตรงไปจะถึงสวนลุงโชคผมมาจาก
ถ้าตรงไปจะถึงสวนลุงโชคแสดงว่า มาตาม GPS ด้านหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ
ถ้าตรงนี้ผมดูอ่ะอีกประมาณ 3.8 กิโลจะถึงที่เนี่ยครับที่ไร่อะครับผมไอ้ที่กลางเต็นท์นะครับที่ลาน
ปักปักมาตรงที่อนามัยคลองทุเรียนก่อนได้ไหมคะ
สักครู่ครับให้ search ไปที่อนามัยคลองทุเรียนเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับผม
ใช่ค่ะ
อ่ะไอ้โทษ
ทางที่แบบเข้ามาในแบบ
ทุรกันดาร
ถ้ามาไม่ถูกโทรมานะคะ
โอ้ย โอ้โห ใช่ไหม นี่ไงป้าย ทิงหลงเขา ป้ายอยู่ในป่า ใช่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 เจอแล้วเราเจอแล้ว เราเจอแล้วเราเจอแล้วไปต่อ
มีประตูทางเข้าด้วย
อุ้ย เป็นเนินดินขึ้นมาเลยขึ้นไปข้างบนเปล่าวะนี่
ใช่ใช่ต้องขึ้นค่ะ
นี่ทิงหลงเขา
เจอแล้ว
เจอแล้ว
เรารอดแล้ว
ว้าวเรารอดแล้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 ว
เกือบได้กินข้าวโพดอยู่ในป่าแล้ว
<laughs> ทำไมต้องกินข้าวโพดด้วย ทิงหลงเขาแคมป์ ลานกลางเต็นท์นี่ไงนี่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 
ทรหดมากเลยนี่เข้าประตูเรากำลังจะผ่านซุ้มประตูแล้ว
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน โอ้โห ไปไปไป
แล้วหมวกหนูหายเนี่ย ใช่ค่ะ ถึงแล้วจึงมาถึงเลยหลงไปไหนก็ไม่รู้
ที่ติดต่อมาครับผม
ใช่ไหมครับโอเค
ลานห้าตรงนั้นใช่ไหม
ห้า ตรงนู้นเลยค่ะ
อ๋อโอเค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 
โอเค นั้นเดี๋ยวพี่รบกวนเดี๋ยวพอเอาของลงเสร็จนะเอารถไปจอดข้างล่าง
ค่ะ เอารถจอดข้างล่างนะครับผม
ได้
ได้ครับได้
ต้นมะม่วงเลยจ้ะตรงนั้นนะคะข้างล็อกเลย
โอเคค่ะได้
มุมต้นมะม่วงเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ต้นนี้เนาะมุมนี้เนาะ
ต้น มุมต้นนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้แจ๋ว
ต้นมะม่วงน่าจะไปทางนี้
เออแต่ก็แต่ดูนะปลั๊กไฟอยู่ตรงมุมเราเลย
เออว่ามันมีวัว ก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวช่วยยกไหวเหรอ <laughs> ระวังรถกระดกหน้านะเว้ย นี่นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> รถกระดกหน้า
เขาก็ทำกันอย่างนี้
วางนอนได้ค่ะพัดลม
เอามา
มีสายไฟไปก่อน เฮ้ยเธอ อันนี้ทิงหลงเขาแคมป์ อันเนี้ยอ๋ออันนี้อาหารของลานเขาเลยเหรอ
ใช่จ้า
ค่าบริการส่ง50 บาท ข้าวราดกะเพราอาหารจานเดียวเมนูผัด
หนูไม่ได้ดูว่ามีค่าส่ง
ทิงหลงเขาอ๋อมีหมูกระทะมีค่าส่ง50 บาทเธอค่าบริการจัดส่ง50 บาท กินอะไรดี ข้าวผัดพริกแกงหมู ปีกไก่ทอดน้ำปลาซี่โครงหมูทอดกินข้าวผัดแล้วกันง่ายๆ ค่ากลางคนละ200 บาทน้ำแข็งฟรีนะครับที่นี่ เอาน้ำแข็งกัน ไป ลานไม่ใหญ่นะครับ ลานเล็กๆน่ารัก ดีอะคนไม่เยอะดีชอบ ดีจัง อ๋อนี่เดินมาตรงนี้หน่อย ตรงนี้เป็นรางน้ำแข็งเนาะ จะเอาไปเลย น้ำแข็ง ตักแต่พอกินนะครับ แหมแต่ล่อซะเต็มถังเลย ข้าวมันหมู ทริปวันนี้ความจริงเราตั้งใจจะไปที่วัฒนาเนาะ ลานกางเต็นท์ ดูกันมาตั้งนานแล้ว ก็เลยแบบจองที่พักไว้โอ้จองก็เกือบเดือนเหมือนกันนะ พอถึงเวลาไปแต่ปุ๊บทีเนี้ย วันเนี้ยดันตื่นสาย พอตื่นสายเสร็จปุ๊บ ไปถึงก็เกือบเที่ยงแล้ว ที่วัฒนาโอ้โห พลาดเลย ลานกางเต็นท์แบบเหมือนกับคนเขาไปจองที่สวยๆอะ แบบ แน่นไปหมด ผมก็เลยไป search TikTok ดู ชื่อว่าลานทิงหลงเขา พอดีอยู่แถว เดียวกับวัฒนาพอดีแต่ว่าที่ลานของวัฒนาเนี่ยมันจะอยู่ตรงเขตของปากช่องเนาะ แต่ทิงหลงเขาเนี่ยอยู่ในเขตวังน้ำเขียว ซึ่งห่างกับวัฒนาก็ราวๆประมาณสัก 30-40 โล ผมเห็นลานมันสวยแล้วก็สงบดีข้อสำคัญคือลาน มันไม่ใหญ่มากก็เลยลอง inbox เข้ามาพอดีมีที่ว่างพอดี ก็เลย ขอ walk in เข้ามาเลย พอมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ประทับใจอ่ะ คือลานก็ค่ากางคือตกหัวละ200 บาทเอง มีห้องน้ำนู่นนี่นั่นให้ใช้สนามหญ้าก็คือเขียวดี วิวก็บรรยากาศดีมาก เป็นเนิน ไม่สูงมากแต่ก็แบบเป็นเนินแบบ ล้อมรอบก็คือเห็นวิวเขาหมดเลย เข้าท่า
เงียบดีเนาะ
เงียบดี ห้องน้ำมีอยู่3ห้อง แบ่งผู้ชาย ผู้หญิง ตรงกลางก็ห้องน้ำรวม ดูที่มีอะไรบ้าง มีอ่างล้างจาน มีซิงค์ล้างหน้า 3 อันตามจำนวนห้องน้ำ ไปในห้องน้ำอ๋อ นี่มีฝักบัว ชักโครกโอ้ห้องน้ำสะอาดดีครับ แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ้าวเฮ้ย ห้องน้ำหญิงมีเครื่องทำน้ำอุ่น
ไปเธออย่ามาฟ้องห้องน้ำหญิงนะ
โอ้โห อันนี้ไม่ยุติธรรม ไป สว่างแก้ว 6:35 36 ฮะ อุณหภูมิ 26.7 น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่ว
หมูเราได้ยัง
หมูแล้วน่าจะละลายแล้วมั้งพี่ว่า ดูหมูเลย ถ้าหมูได้ก็ ตึ้งตึ้งเฮ้ยแฟนนิ่มแล้ว
โอเค
ตึ้ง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 
เอาเลยยกมา
ตึ้งโอเค ได้เวลากิน
เอาตะเกียบมาน้อง ตะเกียบต้องเอา ตั้งไฟก่อน เต็มไปหมด
แน่ นี่อันนี้ ลองหน่อย จิ้มแจ่ว แตะนิดๆ เฮ้ยอร่อย
แต่นี่ก็พอนะเดี๋ยวเค็ม
อร่อยอร่อย ไหนกิมจิ
แม่จ๋าหยิบที่คีบอันเล็กให้หนูหน่อย
เฮ้ยเธอ
อะไรคะ
อารมณ์เหมือนกินนี่แหละไส้กรอกอีสาน
ทำไมมันดองแบบกลิ่นแรงขนาดนี้วะ
มัน ไม่รู้นะเพิ่งเคยกินยี่ห้อนี้ เหมือน
พี่โอน
เฮ้ยเหมือนกินไส้กรอกอีสานเลยพอกินกับหมู
เอาอันนี้ลง หลบมาหน่อย พระเอกจะลง
เอาเลย มา
อันนี้หมักค่ะอันนี้ สามชั้นหมัก
สดชื่น บู ไม่ขำดิ ไป
โอ้ยพี่โออุ้ยระวังเหยียบน้องนะ
โอเคโอเค
พี่โอมันจะมีที่ให้แขวนไหมเนี่ย โอเคไหมคะ
เดี๋ยวค่อยเอา โอ้ ใช้ได้เลยน้ำไหลแรง โอ้ย มันก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จไง
เออ
แต่ถ้าเดินมาปกติหนาว
แต่ เธอเปิดน้ำอุ่นมาเมื่อกี้
เดี๋ยวสิ
พี่โอไม่ได้เปิดนะแต่โอเคเลย
พี่โอมีเหรอ
ไม่มี เออลืมแต่ว่าหมายความว่า มันได้ไงมันไม่หนาวไง
โอเค
7 โมงเช้า อุณหภูมิ 24.7 องศาเซลเซียส
เยอะไหมเยอะไหม
หอมจังเลย อะไรนะ
เยอะไหม
ว้าว
หมดไปเลยไหม
หมดไป
แต่กระทะเราหนูว่าจะเล็กไปหน่อย
ครับ อะไรมีปาปริก้าด้วย
หิวข้าว
น่ะ
โอ๊ย
โอ้ย
เมื่อไหร่เธอจะตลบสักทีเนี่ย
อร่อยเต็ม5สกปรกเต็ม10
เฮ้ยมันผ่านความร้อนอยู่
นี่ไงนี่ไง อร่อยโอ้ย พี่กำลังปัดใส่หมู
หนูว่าเราทำไข่ดาวในกระทะไปเลยเนาะ
มีนี่อีกนะ
เอียงข้าง มา
อ้าวสวยกำลังดี กู งานชามตักยังหกเลย
ทำไมข้าวหนูเยอะจังเลยเนี่ย แต่หนูทำได้
ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงกลางลาน นะครับ ตรงกลางลานก็จะมีต้นไม้ ซ้ายมือตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นลานหนึ่ง นะฮะ ส่วนด้านขวามือตรงนี้ ก็จะเป็นอีกลานหนึ่ง นะฮะ มีแค่นี้เองลานนี้ เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผม ข้อดีของลานนี้นะครับก็คือเขาจะรับเต็นท์ก็คือจำนวนไม่ได้มากนะครับเพราะขนาดลานเขาเล็กเนาะ ก็จะรองรับเต็นท์ประมาณ19หลังนะครับผมจากที่ผมคุยกับทางเจ้าของเนาะ ซึ่งจากที่ผมมานอนแล้วเมื่อคืนนี้ก็ ใช้ได้เลยมันสงบดีอะเพื่อนๆชอบอะ แล้ววิวนี่ก็สวยมากเลยด้านหลังของผมนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น เขาแผงม้า เนาะด้านหลังจะเป็นเขาแผงม้า ส่วนวิวด้านหน้าของเรานะครับที่เต็นท์ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาใหญ่ นู่นลิบๆนู่น เขาใหญ่นะครับผม ทิศนี้นะครับผมจะเป็นทิศ ตะวันตก นะครับ ถ้าตอนเช้าเนี่ยแดดจะมาด้านหลังเต็นท์นะครับเป็นทิศตะวันออก